อ่ะมากันที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ลดจุดแปดครับ
เพชรบึงการเกินไปจุดแปดนะฮะเพชรบึงการวันนี้เขาเจอกับไอ้เจ้า กัปตันทีมนะ วันนี้ไม่มีถ่ายทอดนะคุณต้องไปโหลดแอปอย่างเดียวนะแอปพลายทีวีนะของเพชรยินดีนะประมาณแปดสิบเก้าบาทครับ เข้าไปหน้า เข้าไปหน้าเพจดีแล้วก็ไปโหลดแอปมา Play Store นะฮะแปดสิบเก้าบาท เอามาดูเพชรน้ำหนึ่งครับ
อ่ะบอกให้ช่าง
ไม่ขาวเลยไม่ขาว
จะสอบ
ไม่ได้ไปเลย
เลย
เอาไปเอายัง
ชื่ออะไรชื่ออะไร
เพชรน้ำหนึ่ง
โอเคเยี่ยม
เก้า
เกินไปจุดเก้านะเพชรน้ำหนึ่ง
ได้ได้ได้
เพชรน้ำหนึ่ง
ช่างจริงเลยนะครับตอนนี้ใบมาช่างจริงเลยนะ
ช่างจริงได้เลย
วันนี้ทั้งหมดแปดคู่นะ ยกออกไปคู่นะ
ใช้ก้อนกลาง
ยกไปเจ้าเพชรสมานกับเพชรไพลินออกไปแล้วเพราะว่าเพชรสมานนี่
ชัยกร
เอาดูชัยกรครับ
ชัยกรครับ
ร้อยยี่สิบหก
พอหลักบุญ ครับ
ผ่านครับวันนี้ก็เจอกับเพชรน้ำหนึ่งนะ
นี่ยิ้มเลยครับผ่านตาช่างเรียบร้อยครับ ชัยกรครับหรือว่าจ่าหนึ่งครับ
น้ำหนัก
วันนี้ก็ชกกับเพชรน้ำหนึ่ง
ครับผมพี่ พี่เขียนเข้าไป
น้ำหนักสอบรอสักครู่น้ำหนักสอบรอสักครู่นะครับน้ำหนักสอบรอสักครู่นะ วันนี้ไม่มีถ่ายทอดนะคุณต้องไปโหลดแอปนะแอปแอป พายทีวีแอปพายทีวี แอปพายทีวี ดีนะประมาณ ประมาณแปดสิบเก้าบาทวันนี้แปดคู่นะยกออกไปคู่คู่คู่เอกต้องเพชรสมานกับเพชรไพลินนี่ยกออกไปนะก็เหลือประมาณแปดคู่ครับ ก็เข้าไปโหลดแอปเข้าไปหน้าเพจของเพชรยินดีมันจะมีวิธีการโหลดโหลดง่ายมากนะก็เข้าไปเติมเงินแปดสิบเก้าบาทอ่ะวันนี้วันที่สี่เมษายนสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดศึกเพชรยินดีครับจัดโดยเสี่ยโบ๊ทครับ วันนี้ก็ไม่มีถ่ายทอดนะครับมวยชกก็หกโมงตรงเป็นต้นไปคู่แรกนี่เปิดหัวได้น้ำพุไกรศิริภพบ็อกซิ่งยิมนะร้อย หก มาร้อยเจ็ดสี่ เจอกระดอกไม้ไฟอีกรอบหนึ่งดอกไม้ไฟสวนจากเจ็ดสายพริ้วก็มาร้อยเจ็ดจุดห้านะครับ
แล้วเดี๋ยวมาเหยียบไปช่างเลย
ส่วนคู่ที่สองนี่เพชรบึงกาฬกีฬาโคราชยังเกินไปจุดแปดส่วนกัปตันทีมเมื่อเช้ามา ร้อยสิบหกจุดเก้าก็เกินไปจุดเก้าสำหรับกัปตันทีม แล้วคู่ที่สามครับจิ๊กซอว์ครับจิ๊กซอว์สิทธิ์ไทยแลนด์ ร้อยเก้ามาร้อยเก้าจุดแปดแวววาววอกินปทุมก็มาร้อยเก้าจุดหกนะฮะ ส่วนคู่ที่สี่ครับยอดกล้าพอวิเศษยิมร้อยสิบหกมาร้อยหกเจ็ด เขาเจอกับแอร์เทวดาครับแอร์เทวดาเนี่ยยังไม่เหยียบตาชั่งนะ คู่ที่ห้านี่เจเจ อพิมลศรี ร้อยสิบหกมาร้อยสิบหกจุดห้า ส่วนเพชรเด่นมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้ามา หนึ่งร้อยสิบหกจุดสอง ส่วนคู่ที่หกครับชยากรครับชยากรพอหลักบุญหนึ่งร้อยยี่สิบหกมา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่ เพชรน้ำหนึ่งอสุรักษ์มา หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดเก้า ส่วนชยากรได้ผ่านเป็นคนแรกนะครับวันนี้คู่ที่เจ็ดครับปังตอครับ ปังตอ พอหลักบุญนะฮะหนึ่งร้อยสิบเจ็ดมา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดห้าครับเจอกันเดชเพชรครับ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้า มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสาม
เทวดา
มา หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดสาม แล้วก็คู่เอกโดดเก้าเก้าครับร้อย
ร้อยสิบเจ็ดจุดสาม
โดดเจ็ดโดดเก้าเก้าวันนี้ชกร้อยสี่นะมา หนึ่งร้อยหกจุดหนึ่ง
ลดหนึ่งจุดสามครับ
ลด สองจุดสอง ปอนด์กว่าส่วนสนามชนสามารถพยัคฆ์อารมณ์ยินนี่ยังไม่มานะ อันนี้เป็นแอดเทวดาครับแอดเทวดาเกินอยู่ประมาณสักเล็กน้อยนะ อ่ะเดี๋ยวรอไปดูไอ้ไอ้เพชรบึงการนะ มาเลย มาดูเพชรบึงการหน่อย บังตอมาพี่หนึ่งนาทีก่อนอ่ะ เอาละ แนะนำตัวทางบ้านหน่อยครับต้องใจ
ครับสวัสดีครับผมปังตอพรบุญครับ
วันนี้เจอใครบางตอเจอกับ
เดชเพชร
เคยชกไหม
ไม่เคย
ไม่เคยวันนี้พิกัดเท่าไหร่ร้อย
ร้อยสิบเจ็ดกับร้อยสิบเก้าครับ
เป็นไงมาเช้ามา
ร้อยสิบเจ็ดจุดห้าเกินจุดห้า
เราซ้อมอยู่ที่
ขอนแก่นครับ
ขอนแก่นซ้อมมากี่วันรอบนี้
ประมาณเดือนกว่า
เราสไตล์ไงมวย
ไม่เดินครับ
เดินนะคู่ต่อสู้เคยชกเขาไม่เคยชก
ไม่เคยชกครับ
เราเป็นเห็นไหมคู่ต่อสู้สไตล์ไง
ก็เหมือนกันนี่แหละครับ
เหมือนกันนะเราสูงเท่าไหร่ความสูงเรา
ครับ ร้อยหกสิบเจ็ดครับ
น้ำหนักของเราบ่อยๆเท่าไหร่แล้ว
ห้าสิบหกครับ
ชกมวยตอนนี้มาเท่าไหร่ได้หรือเปล่า
ประมาณร้อยกว่าไฟครับ
ร้อยกว่าไฟนะเป็นไงสามไฟหลังของเราเป็นไงบ้าง
ก็แพ้ขุนศึกเล็กชนะอีเซแพ้กุมารดอยครับ
อ๋อก็แพ้สองชนะหนึ่งนะเวทนี้โอเคไหมวันนี้เล็กไหมใหญ่ไหม
ครับ ก็ ใหญ่ไปนิดนึงครับ
ใหญ่ไปนิดก็แทบจะไม่ต้องคุมเลย
ครับ
กี่โลได้สัก
ประมาณสองสามโล
เอาละเราลูกหลานจากจังหวัด
อุบลครับ
อ่ะฝากไว้ครับเชียร์หน่อย
ครับวันนี้ฝากพี่น้องชาวจังหวัดอุบลและจังหวัดใกล้เคียงครับวันนี้ช่วยเชียร์ผมด้วยนะครับจะชนะฝากทุกคนให้ได้ครับ
โอเค โอเคขอโชคดีครับอ่ะไปดูเพชรบึงการกันหน่อยมา ดูเพชรบึงการหน่อย มาหนึ่งนาทีมานี่หนึ่งนาทีมา เกินเท่าไหร่เนี่ย โอ้โหนั่งทำใจก่อนใช่ไหม อ่ะดูถือมองถือมองกล้องอ้าวแนะนำตัวหน่อยทั้งวัน
ครับสวัสดีครับผมเพชรบึงกาฬแรงกีฬาโคราชครับ
วันนี้เราเจอกับใครเจอกับ
กัปตันทีมครับ
เคยชกกับกี่ครั้งละ
สองครับ
สองครั้งเป็นไง
ครับชนะครั้งหนึ่งเสมอครั้งหนึ่งครับ
อ่าวันนี้เจอกันใหม่นะวันนี้ร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบหกครับ
เป็นเกินเท่าไหร่ว่าเช้า
จุดแปดครับ
จุดแปดเราซ้อมอยู่กับ
ครับผม ซ้อมอยู่กับกันดันจิ้วครับ
กี่วันนะซ้อมมา
เป็นเดือนได้ครับ
เป็นเดือนเราไงฝีมือหรือว่าไง
ก็ฝีมือก็ได้เข่าก็ได้ครับ
ก็ความสูงความยาวเราลอยกว่าเขาไหม
ก็ใกล้เคียงกันครับ
ใกล้เคียงเราสูงเท่าไหร่
ครับ ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักของเราปล่อยๆเท่าไหร่
น้ำหนักปล่อยๆห้าสิบเจ็ดห้าสิบแปดครับ
ปีนี้อายุ
ยี่สิบเอ็ดครับ
ชกมวยมารวมทั้งหมดเท่าไหร่ตอนนี้
ก็ร้อยกว่าไฟครับ
ร้อยกว่าไฟนะสามไฟหลังเป็นไงบ้างผลงานเรา
ครับ ก็แพ้แอปเทวดาชนะเอยเสมอกับตันทีมแล้วก็ชนะเพชรสองแสนครับ
ล่าสุดชกร้อยเท่าไหร่
ร้อยสิบเจ็ดครับ
วันนี้
ร้อยสิบหกครับ
โหลดลงมาหน่อยนะเป็นไงคุมกี่โลวันนี้
ครับผม ก็สามสี่โลครับ
ก็สบายสบายอ่ะลูกหลานจากจังหวัด
ครับ บึงกาฬครับ
เอาฝากไปกับเชียร์หน่อยบึงกาฬวันนี้
ครับฝากพี่น้องชาวบึงกาฬชาวโคราชแล้วก็ชาวบุรีรัมย์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับคืนนี้สู้เต็มที่ครับ
เจจิวมาเฝ้าเลยนะดูน้ำหนักเองเลยนะ
ครับผม
อ่ะเดี๋ยวไปดูใครกันมีใครแอดเทวดา รถอยู่ นะฮะนี่รอนะฮะ นักมวยสอบเกือบหมดแล้วนะสอบเกือบหมดแล้วนะสอบเกือบหมดแล้วสอบเกือบทุกคน ผมก็จะไล่ ผมก็จะไล่มาให้ได้คู่นะพยายามให้ได้ตัวคู่สวัสดีครับผม แฟนนี่ไปรถมาแล้วนะข้างนอกนี่น่าจะไม่มีใครแล้วเดี๋ยวดูกันอ๋ออยู่ห้องนักมวยเลย นี่ ทำเลย อ๋อ แต่รอรอนักมวยทำมาบุกประวัติเรียบร้อยมาก่อนอ่ะประมาณนี้ก่อนเดี๋ยวนักมวยชั่งเสร็จเดี๋ยวมาปิดตาชั่งอีกครั้งนะนักมวยนี่มาหมดแล้วสอบหมดแล้วสวัสดีครับ